ขอกอดหน่อยเร็วแม่ขอกอดหน่อยครับให้กำลังใจแม่หน่อยนะ มาลูกมาโอ้ยกอดนะครับ มา โอ้ยคนน่ะ โอ้ วันนี้ให้กำลังใจแม่เหรอลูก แต่แม่จะไปถอดเฝือกแล้วนะจมูกเนี่ย โอ้ยรักจังเลยเนี่ยจะได้ดมลูกวันไหนเนี่ย ดมใกล้ๆเอา ดมเอากิน รักจังเลยเนี่ยลูกใครเนี่ย โอ้ยลูกยังไงนี่ไหม รักที่สุดเลยเนี่ย ไงมากเลยสิน้ำห่วงลูกได้ป่ะเนี่ย ตามห่วงลูกกันเนี่ยเห็นไหม ตอนเด็กๆเนี่ยลูกจะห่วงแม่นะเนี่ยแต่ว่าตอนโตมานี่แม่จะห่วงลูก โอ้ยห่วงลูกเนี่ยโอ้ยไม่ได้นะเนี่ย แล้วมีผู้สาวเนี่ยแม่ตายแล้วเนี่ยโอ้ยจะไม่ห่วงลูกเหรอเนี่ย ฮะห่วงลูกจังเลยเนี่ย โอ้ยห่วง ไหนขอดูหน้าหน่อย อย่ากำปั้นใช้ดังแม่ได้ลูก เฮ้ยเฮาหยอก อยากให้เฮาหยอก อยากให้เฮาหยอก ว่ามีแฟนได้นี่ใหญ่ขึ้นมานี่อะไรวะ
ทำปากจูสิ
แม่ห่วงเด้
จูจู
ทำปักจูหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
จู
หากว่าเรากำลังสบายจงทำปากจู
จู ไหนทำไงปากจูลูก โอ้ยแห้งเถอะเด้อ
เฮ้ย
แห้งเถอะเด้อ
ตีนฟาดดังแม่ซะแล้วเนาะ หากว่าเรากำลังสบายจง จิบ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 หากว่าเรากำลังสบายจงจิ้มแก้มพลันจิ้ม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  หากว่าเรากำลังสบายจงฟ้อนรำกันหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อย หากว่าเรากำลังสบายจงเด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้งอะเด้ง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 หากว่าเรากำลังสบายจงเด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้งหากว่าเรากำลังจงฟ้อนรำกันหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย เฮ้ย เปลี่ยนส่งเราบ่นั่น
บ่ตัวเก่าอยู่
เราบ่ได้เปลี่ยนได้ล่ะ
อืม
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจง ทำปากจู นะ เก้าอี้นะนี่ตากลายเป็นเก้าอี้โตเกียว
อ่ะจูจู
ไงท่านมูเสยเนาะเจ้าเนาะ
ไหนปากจู
เป็นบ่าวท่านโมเส
ไงท่านมูเสย อุ้ยลาบูบูเหรอลาบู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  ลาบู เกียวเอ้ย เกียวครับ เอ้ย
เอาไปถึง
เอามาถึงสิลูก ไหน บอกแม่สิ บอกแม่สิ Help me help me ช่วยฉันด้วย Help me มามี help me โตเกียว What do you some help คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม What do you some help เฮ้ย หลังจากเลิกเรียนของคุณแม่แล้วก็ของคุณลูกของป้าป้า เนี่ยพี่น้อง สุมหัวกัน ในวันที่แดดไม่ออกก็ไม่ได้ตากหมู
รอหมูสุก
โอ้ย
รอหมู
สงสัยป้าจะต้องยาวหยด
ถอย ถอยเครื่องอบเหรอครับ
no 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 เอียเหม็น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 เอียเหม็นอีเหม็นเย่จะอ้วก
เหม็นมากเหม็น
ป้าแอนมันเหม็นมากเอาไปเลยเหม็นเหม็น
เหม็นเหม็นเหม็น
อะไรเนี่ย ทำไมเหม็นอย่างนี้ เออไปทิ้งก่อนนะมันเหม็นนะลูกนะ
แม่เราไปทิ้งเลยมันเหม็นนะ มาหาแม่มาลูกมา
แยะแยะ เหม็นเหม็นเหม็น
ไปหาแม่เจ้า หาแม่เจ้าเด้อ
ดูแล้ว ทีให้ เอาใจใจ เบ๊แบบนี้เบ๊ เบ๊ เบ๊ออกมา ปากเตือยเบ๊ออก ให้เลยลูก ให้เลย นี่ก็มาให้แบบนี้
เออ คนบ่เห็นเจ้าของบ่เห็นเจ้าของ ป้าใส่กล้องหลังที่ละ
ก็เห็นเจ้าของรูปเลยรูปข้างหลังน่ะ
โอ้โตเกียวเหรอครับผม
นี่นี่อ๋อเกียวเกียว
ไหนตะไหนตะชี้ชี้ตะ ไหนตะเรียกตะ พี่ตะ พี่ตะ
โอเคทุกคนโอเคโอเคหยุมแล้วหยุมกล้อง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 แล้วว้าย นี่เหรอลูก นี่เหรอ เกียว
อาเกียว
พี่ลิตา แม่ครับ
พี่ตา
ไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่มันมีอยู่ไหน หากว่าเรากำลังสบายจงทำปากจู เฮ้ยไปแล้วมาหน่อย โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายครับไม่ได้ว่าอะไรครับเล่นเลยครับลูก เอามาถึงโอเค Do you want some help? Do you want some help? นี่ขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับแม่ยัง ขอบคุณครับด้วย ช่วยขอบคุณครับแม่ก่อนเร็วๆ thank you แม่ก่อนเร็วโอ้ทางเร็วได้แล้ว ขอบลา บู ลา ลาบู ลองเพลงลาบูก็เป็น ลาบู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  <laughs> บ๊ายบายครับ